พันจ้า มหาชน OMC วันนี้จะพาทุกคนนะคะไปเคลม OC กันนะคะสำหรับท่านที่ได้เอาลิงก์แนะนำนะคะให้กับ ผู้ ซื้อ pre sale นะคะ ไปที่เข็มทิศทองคำก่อนเลยค่ะเขาเรียกว่าค้นพบนะคะแต่พันเรียกว่าเข็มทิศทองคำเพราะจะพาเรานะคะไปหาขุมทรัพย์ทองคำนั่นเองไม่ว่าจะเป็นแอปไหนๆนะคะทุกคนก็ต้อง แตะตรงนี้นะคะทุกคนอ่า แว่นขยายนะคะหรือค้นหานั่นเองค่ะทุกคนถ้าเรานะคะมี ถ้าเรานะคะมีประวัติอยู่แล้วนะคะเรามาคลิกที่ประวัติได้เลยนะคะเห็นไหมคะตรงนี้นะคะง่ายมากสบายมากค่ะแตะเข้าไปค่ะ ถ้าไม่มีเราก็พิมพ์ไปค่ะว่า oxchange dot finance นะคะง่ายๆนะคะทุกคน อ่าสไลด์ขึ้นค่ะสไลด์ขึ้นค่ะ สไลด์ขึ้นค่ะโอ้ดูเหมือนไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่นะคะน่าจะเป็นเครื่องร้อนนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ่านี่ค่ะทุกคนก็มาตรงนี้เลยนี่ค่ะมาตรงนี้เลย นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ แตะเข้าไป อ่าแล้วมาดูตรงนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นของเก่าค้างอยู่นะคะทุกคนจะต้องแตะออกก่อนนะคะออกประตูไปก่อนค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็ connect wallet ใหม่นะคะตรงสีเขียวๆนี่แหละค่ะ connect wallet เห็นไหมคะมันก็จะโชว์กระเป๋าของเรามาเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ อ่าแล้วเราก็สไลด์ขึ้นไปเห็นไหมคะเรามาตรงนี้ นี่ค่ะ referral เนี่ยเห็นไหม referral แปลว่าแนะนำเนี่ยค่ะอ่าแตะเข้าไปค่ะ อ่าเห็นไหมคะเขาก็จะโชว์ให้เราดูเนาะว่าเราจะได้ เท่าไหร่นะคะจะเคลมได้เท่าไหร่นะคะเห็นไหมคะเราจะเคลมได้เท่าไหร่เห็นไหมคะ สามสิบสี่จุดสองเก้า นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็สไลด์ขึ้นค่ะไม่ว่าจะอะไรเราก็สไลด์ดูก่อนว่ามีอะไรอยู่บ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตามครั้งนะคะเขาจะให้เราห้าครั้งนะคะเนี่ยค่ะ ห้าครั้งนะคะรวมเบ็ดเสร็จก็คือเท่านั้นนะคะเราก็มาคลิกตรงนี้เลยค่ะ เรามาคลิกตรงนี้เลยนะคะเคลมโบนัสนะคะซึ่งพันเคลมไปแล้วนะคะพอเราคลิกเคลมเสร็จนะคะเขาก็จะให้เรานะคะ ใส่รหัสเศรษฐีลงไปเราก็ใส่รหัสเศรษฐีแล้วก็ยืนยันค่ะแค่นั้นเองก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะโดนหักค่าแก๊สไปนะคะแล้วก็เงินก็จะเข้ากระเป๋านะคะพาออกไปดูนะคะ ยกเลิกอ่าสินทรัพย์เนี่ยค่ะเราก็เข้ามาดูตรงนี้เนาะตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีค่าแก๊สนะคะ ดึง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  นานแท้เครื่องไม่ work ละอ่ะเนี่ยค่ะค่าแก๊สเราก็จะโดนหักไปตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะโดนหักไปแล้ว พอโดนหักไปเราไปดูค่ะในกระเป๋าของเรานะคะ OC ค่ะ อ่า อันนี้ศูนย์จุดนี่ศูนย์จุดเล็กๆน้อยๆนี่ คือ Unilevel ค่ะ <laughs> นี่คือ Unilevel นะคะ อันนี้ก็ Unilevel นะคะ อันนี้ก็ Unilevel ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ นี่ฟรึบเนี่ยค่ะ อันนี้คือที่พันเคลมมานะคะ สามสิบสี่จุดสองเก้าสองสี่ โอ ซี ค่ะ เห็นไหมคะ ทำธุรกิจ OxCash นะคะ เราจะมีช่องทางในการทำเงินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ swap ไป swap มานะคะ บน Decentralized Exchange นะคะ เราก็จะได้กำไรนะคะ เป็น Matic บ้างนะคะ เป็น โอ ซี บ้างนะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้าเราเรียนรู้เราก็จะมีช่องทางในการทำเงินนะคะทุกคน เราเริ่มต้นชีวิตนะคะ แค่เงินเท่าไหร่คะทุกคน ห้าร้อย บาทนะคะ คูณสอง สองขุมทรัพย์นะคะ ก็เป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วคุณมาสร้างนะคะ ขุมทรัพย์ในการทำเงินแบบนี้จะดีกว่าไหมคะทุกคน ใครสนใจนะคะ ทักพันมา หรือทักคนแชร์นะคะ สามารถติดต่อได้หมดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าใครก็ตามที่พาคุณเข้ามา OxCash ก็ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีนะคะ คุณต้องขอบคุณเขานะคะ เหมือนพันเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องต้อมทองสุขนะคะ ที่ได้เอากระดานสตางค์โฟมมาล่อพันนะคะ ในวันนั้นนะคะ ทำให้พันได้เข้ามาเรียนรู้ค่ะ เข้ามาเรียนรู้เสร็จนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแอปบี้นะคะ เราได้เข้าใจถึงหัวใจของแพลตฟอร์มเนาะว่าถ้าเราไม่ช่วยกันค่ะทุกคนเราก็จะไม่สำเร็จนะคะ แต่ถ้าเกิดเราช่วยกันคนข้างบนช่วยคนข้างล่าง คนข้างล่างก็จะสามารถนะคะทำให้คนข้างบนนะคะ ประสบความสำเร็จได้นะคะ ตรงนี้นะคะจึงเป็นธุรกิจที่ เกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกันที่แท้ทรูนะคะ เพียงแต่ว่า คุณเจอคนแบบนั้นแล้วหรือยังค่ะ แต่ทีมเรานะคะ OMC นะคะ เราช่วยกันนะคะ จับมือไปด้วยกันนะคะ ก้าวแรกว่าสำคัญ ก้าวไปด้วยกันสำคัญสุดๆค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน